สวัสดีครับ โปรแกรม att5 นะครับ ผู้ใช้หลายคนอาจจะมีความสงสัยว่า ในกรณีที่เราอยากจะเอาข้อมูล Export ออกไปใช้กับโปรแกรม payroll จะสามารถทำได้อย่างไร ในคลิปนี้เรามีคำตอบให้นะครับ เราไปดูพร้อมๆกันครับ วิธีการก็คือให้เราทำการเชื่อมต่อไปที่เครื่องสแกนนะครับ หลังจากนั้นทำการดึงเวลาเข้าออกจากเครื่องสแกนเข้ามา เมื่อเราดึงเวลาเข้าออกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ให้เราเข้ามาที่เมนูข้อมูลเข้าออกนะครับ ที่เมนูข้อมูลเข้าออก จะมีหน้าที่ใช้ในเรื่องของการค้นหาช่วงเวลาที่เราต้องการนะครับ ในตัวอย่างนี้ผมขอเลือกเป็นเดือน 6 เพื่อทำเป็นตัวอย่างนะครับ ให้เราเลือกช่วงเวลาที่ต้องการ ผมเลือกวันที่ 1 แล้วก็ตามด้วยวันที่สิ้นสุดนะครับ จากนั้นก็เลือกข้อมูลที่เราต้องการ ในที่นี้ผมเลือกทั้งหมดนะครับ แล้วก็ทำการกดค้นหาเวลานะครับ เมื่อเรากดขึ้นมา เราก็มาดูที่ตรงช่องที่เขียนว่าเวลาเข้าออก คลิกที่ตรงนี้นะครับ เวลาเข้าออก ก็จะเห็นว่าที่ช่องเวลาเข้าออกจะมีข้อมูลของการสแกนของพนักงาน ตามช่วงเวลาที่เราเลือกนะครับ ตรงนี้ถือว่าเป็นข้อมูลดิบที่ดาวน์โหลดมาจากเครื่องสแกน แล้วก็เข้ามาเก็บอยู่ในฐานข้อมูลของตัวโปรแกรมนะครับ ถ้าเราจะเอาข้อมูลไปใช้งานก็ให้เลือกที่ตรงนี้ครับ ส่ง text file ตาม format คลิกเข้าไปเลยนะครับ ตรงนี้ในส่วนของตัวโปรแกรมจะมีการตั้งค่าเบื้องต้นไว้ให้นะครับ ผู้ใช้สามารถที่จะเข้าไปตั้งค่าใหม่ได้ หรือจะใช้ format ที่ทางบริษัท Time Access ของเราตั้งไว้ให้เริ่มต้นก็ได้ ให้ไปดูนะครับ Export Time นี่ก็คือเป็น text file field ที่เราเลือกไว้ก็คือมีช่อง PIN หรือรหัสพนักงาน แล้วก็ Check Time หรือเวลาเข้าออกที่พนักงานสแกนนะครับ ส่วนข้อมูลอื่นๆ ตรงนี้บริษัทไม่ได้เลือกนะครับ Format ก็อย่างที่บอกนะครับ รูปแบบก็คือเป็นตัวรูปแบบวันที่นะครับ ส่วนข้อมูลอื่นๆ ตรงนี้เราไม่จำเป็นต้องสนใจก็ได้นะครับ หลังจากนั้นลองกด Start Export ดูนะครับ เมื่อเรากด Start Export ก็จะเห็นว่าโปรแกรมก็จะทำการ generate text file นะครับ ที่มีข้อมูลการเข้าออกของพนักงานในช่วงเวลาที่เราดึงมานะครับ เซฟเป็น format text ให้เรานำไปใช้งานร่วมกับโปรแกรม payroll หรือโปรแกรมคำนวณเวลาอื่นๆ อีกต่อไป นี่แหละครับก็คือข้อมูลหรือวิธีการในการทำการ Export เวลานะครับ เพื่อเอาไปใช้งานร่วมกับโปรแกรม payroll หรือโปรแกรมคำนวณอื่นๆ และทางผมก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับผู้ที่ใช้งานโปรแกรม att5 ขอบคุณที่ติดตามแล้วก็รับชมคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ